สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะปนมานั่งตากแดดพูดคุยหลังบ้านนะคะ ทำไมใช่ไหม ปกติโบทจะไม่มาลงตรงนี้ บ่อยนะคะ เพราะว่าร้อน วันนี้นี่ขอสักนิดนึง อากาศบ้านโบนะ เย็นเฉียบมากเลยอะแต่ยังไม่เท่าช่องฟรีซนะ เย็นเท่าๆกับน้ำ ในตู้เย็นที่เย็นเฉียบๆช่ำๆนั่นแหละ ใกล้ จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ อุณหภูมิมันไม่ได้เช็คนะว่าเท่าไหร่ รีบคุยรีบจบดีกว่า เพราะว่าว่าจะทนได้ไม่นานนะคะ วิดีโอที่ว่าไปดูมานะคะ ในส่วนของ สาวๆที่ จะมี อยากจะมีต้องการจะมี ค้นหา ผู้ชายคนนั้น เพื่อจะมาเป็นสามีของตัวเอง สามีฝรั่งด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่สามีไทยนะ สามีฝรั่ง หลายๆช่อง ก็จะพูดกันถึงว่าทำยังไงจะได้สามีรวย ทำยังไง จะได้ สามีที่มีเงินมาเลี้ยงดูเราได้นะคะ ไม่มีใครพูดว่าทำยังไง จะให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่ต้องตาต้องใจ <laughs> ให้สามีให้ผู้ชายที่รวยๆเนี่ยเขาหันมามองเราหรือมีแต่โบ๊ทไม่เจอหรือเปล่า สิ่งที่หลายๆคนพูดนะ ส่วนใหญ่ที่โบ๊ทฟังมานะโบ๊ทจะฟังไปดูไม่ทั่วถึงก็ได้ ที่โบ๊ทเห็นนะ จะพูดถึงแต่เรื่องทำยังไงจะได้คนมีตังค์ทำยังไงจะได้คนรวยทำยังไง จะได้เงินแม้กระทั่งว่าสามีตายแล้วจะได้มรดกไหมสามีตายแล้วจะได้รับทรัพย์สินไหมหรือสามีฝรั่งตายทำไมฉันไม่ได้มรดกทำไมฉันไม่ได้ทรัพย์สินสิ่งที่พูดกันเนี่ย คือคนที่เขาคุยนะเขาก็ตอบคำถามแล้วก็แนะนำให้เขาแนะนำดีนะเขาแนะนำดีแนะนำคือเป็นแนวที่ว่าก่อนที่จะอยากได้ของเขาเนี่ยก็ต้องหันมามองตัวเองก่อนว่าตัวเองอะ คุณค่าควรค่าไหม <laughs> ควรค่าไหมนะ คือทำยังไง ให้ได้ทรัพย์สินเงินทองนั่นแหละคุณไม่นึกถึง มุมเขาบ้างคุณไม่นึกถึงมุมเขาบ้าง คุณคิดว่า คุณน่ะก็อยากที่จะได้ ผู้ชายรวยๆ คุณคิดไหมว่าผู้ชายอ่ะก็อยากที่จะได้ผู้หญิงที่รวยๆเหมือนกัน หลายๆคนเนี่ย เขาก็เลือกผู้หญิงที่ สมน้ำสมเนื้อ คู่ควร หลายๆคนเขาก็ไม่ได้ใส่ใจหรอกว่าคุณน่ะจะ คู่ควรในเรื่องของทรัพย์สินไหม เขาดูในเรื่องอย่างอื่นที่เขาพิจารณาแล้วว่า ผู้หญิงคนนี้ จะอยู่เคียงคู่เขาได้นะคะ อันนี้เราพูดถึงว่าคนที่เขา มีนะคนที่เขามี คนที่เขาไม่มีเราไม่พูดนะเพราะ คนที่เขาไม่มีผู้หญิงหลายๆคนก็ไม่อยากที่จะเลือกคนที่เขามีเนี่ยเขามีแค่ไหนอีกอะ ความรวย แค่ไหนของคุณแต่ละคน ที่บอกว่าเท่านี้คือรวยสำหรับฉันและ ก็ไม่เท่ากันใช่ไหมล่ะพอมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยแล้วก็หวังว่าจะได้มรดกของเขาคุณทำตัวเอง ให้ เขา พิจารณาว่าฉันจะยกมรดกให้เธอไหม ใครที่ทำตัวเองดีดีแล้วเนี่ยแล้วคุณก็ไม่ได้มรดกนะ อันนี้โบ๊ทเห็นใจนะโบ๊ทเห็นใจโบ๊ทจะบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยถ้าคุณไม่โฟกัสไปถึงเรื่อง เงินคุณก็จะ นึกซะว่า ถ้าคุณไม่โฟกัสถึงเรื่องเงินเนี่ยเมื่อคุณมองหาผู้ชายสักคนหนึ่ง คุณจะได้มองหาผู้ชายที่เขามีอาชีพ ที่ดูแลเราได้อยู่ด้วยกันได้ไม่ลำบากมากนักแล้วพอฉันไปอยู่กับเขาเนี่ย ฉันก็อาจจะทำงานหรืออาจจะไม่ทำงานฉันต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่องก่อนอย่างป้าโอ๊ตอย่างเงี้ยโบ๊ทไม่ได้มองหาผู้ชายรวยนะโบ๊ทเคยคุยเอาไว้แล้วว่าโบ๊ทอะไม่เลือกคนรวยโบ๊ทไม่เลือกคนรวยแล้วโบ๊ทก็ไม่เลือกคนจนด้วย เพราะว่าถ้าคนจน เขาก็ไม่มี การเงินที่ดีพอที่โบ๊ทจะอยู่กับเขาได้มีความสุข โบ๊ทเอาบรรทัดฐานชีวิตตัวเองตอนอยู่ที่ไทยไง เพราะว่าอยู่ที่ไทยโบ๊ทก็ไม่ได้ลำบากเดือดร้อนมาก โบ๊ทแค่เดือดร้อนเรื่องการเงินขัดสน หาเช้ากินค่ำมนุษย์เงินเดือนแต่รสนิยมสูงแต่ก็ไม่ได้สูงปรี๊ดนะรสนิยมสูงของโบ๊ทก็คือโบ๊ทอยากอยู่สถานที่ดีๆโบ๊ทเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เดือนละ 5,000 ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตก็เกือบ 6-7 พันประมาณนี้แล้วเงินเดือนโบ๊ทอะเดือนละบางเดือนก็ได้หมื่นกว่าบางเดือนก็ได้ 20,000 อยู่แค่นี้แล้วแต่เพราะโบ๊ทอะทำงานกับฝรั่งมีเงินเดือนประจำแล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นในบริษัท แล้วแต่ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเขาได้กำไรมากน้อยแล้วเขาจะแบ่งให้กี่เปอร์เซ็นต์ เขามีการตกลงกันไว้ตอนที่ทำงานนะแต่ละคนก็จะได้คอมมิชชั่นหมดแหละในบริษัทอะโบทอะดีตรงที่โบทไม่ได้ให้เงินพ่อแม่นะตอนนั้นนะเพราะว่าโบทอะรายได้ไม่ได้เยอะเอาตัวเองให้รอดก่อนพ่อแม่ไปบอกว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนยังไม่ต้องให้เขาก็ได้เพราะพ่อแม่โบตอนนั้นเขาก็ทำงานของเขาอะนะพอโบตัดสินใจว่าเอาละฉันจะมีสามีเป็นต่างชาติและ ฉันแค่อยากมีคนดีๆที่ฉันเลือกว่าฉันน่ะจะใช้ชีวิตกับเขาแล้วฉันจะได้ไปเริ่มหางานทำที่ต่างประเทศอันนี้สิ่งที่โบทคิดไงโบทไม่ได้คิดว่า โบทจะเลือกคนรวยเพื่อโบทจะไปอยู่สุขสบาย นอนกินนั่งกิน <laughs> นะ ทุกวันนี้ก็นอนกินนั่งกินส่วนใหญ่จะนั่งกินมากกว่าไม่ค่อยนอนกินนอนกินกินไม่ถนัด <laughs> ใครที่ยังคิดอยู่ว่า มีสามีฝรั่งแล้วจะรวยชีวิตจะเป็นคุณนายเป็นแม่แดมแม่แดมนะแม่ดำเนี่ยนะใครๆก็เรียกกันได้คุณไม่จำเป็นต้องเป็น มีสามีฝรั่งแล้วเรียกแม่ดำหรอกแม่ดำเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่มีความสามารถคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งคุณเป็นที่ชื่นชม คุณ เป็นคนที่ มีสิ่งดีๆในตัวจนผู้คนมองเห็นน่ะเขาเรียกคุณเองแม่ดำ <laughs> เหมือนกับมาดามแป้งไงมาดามแป้งอ่ะ เขาเก่งแล้วเขาก็มีทั้งรูปสมบัติคุณสมบัติมี การเงินด้วยทรัพย์สมบัติด้วยอย่างเงี้ยโอ้ยิ่ง เก่งสวยรวยครบเครื่องเนี่ยเขาก็เป็นมาดามก็ผู้คนเขาก็เรียกแม่แดมแม่แดมนะแล้วเวลาคุณเลือกเนี่ยนะ คุณก็ต้องเลือก คนที่คุณคิดว่าฉันจะไปใช้ชีวิตกับเขาเนี่ยนะ ฉันจะอยู่กับเขาได้นานๆไม่ใช่คุณเลือกแล้วก็แบบเอาแต่ใจตัวเองอยู่แป๊บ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 แต่มันเลือกยากอันพวกเนี้ยบอกยากว่าจะเจอคนดีไม่ดีแบบไหนถูกใจไม่ถูกใจ ต้องใช้เวลาในการศึกษานะคะ บดเคยทำไลฟ์ไปนะคะเรื่อง คุณอยากมีสามีฝรั่งคุณต้องฉลาดขึ้นไปฟังดูนะบดไม่ได้พูดรายละเอียดมากหรอกพูดไปมากๆเนี่ยเสี่ยง <laughs> ถ้าเกิดว่า ไปแทงใจดำใครเนี่ยเขาอาจจะด่าโบทก็ได้ไงโบทไม่ได้อยากให้ใครมาด่าโบทเหมือนกันโบทไม่ได้มาด่าใครเหมือนกันนะโบทอยากจะพูด ให้ฟังให้คิดกันก็เวลาคุณจะหาสามีสักคนหนึ่งเนี่ยนะถ้าคุณอยากได้เขา คนที่เขารวยๆคนที่เขามีเยอะๆมีเงินเยอะๆอย่างเงี้ยคุณก็ต้องทำตัวเองโบทไม่ได้ขัดนะ คุณก็ต้องทำตัวเองให้ เหมาะ คู่ควร ตัวเองอะคู่ควรที่ผู้ชายคนนั้นๆน่ะที่คุณมองว่าเขารวยอะ จะเลือกคุณ ถ้าคุณไม่ทำตัวเองให้เหมาะให้คู่ควร เขาจะชายตาแลคุณไหม เขาอาจจะชายตาแลคุณเพราะคุณสวยเซ็กซี่ด้วยรูปภายนอก เมื่อคบกันไปแล้วทำความรู้จักกันแล้วตัวตนของคุณอะ ไม่ใช่สิ่งที่เขา จะมี อยู่กับเขาเพื่อเป็นคู่ชีวิตอย่างเงี้ย ก็ไม่ผ่านไงไม่ผ่านเขานะคุณต้องทำตัวเองให้ดีก่อน ให้ดีมากพอที่ผู้ชายที่คุณคิดว่า เขารวยและฉันอยากได้เขาอ่ะเขาจะมองคุณ อันนี้ไม่ได้บอกว่าให้เราเนี่ยทำตัวเองเพื่อที่จะให้ผู้ชายหันมามองหรือมาเลือกเราแต่มาบอกให้คนที่ อยากจะได้ แล้วไม่ได้พิจารณาตัวเองเนี่ยว่าเป็นยังไงให้ทำตัวให้เป็นคนที่ผู้ชายคนที่คุณอยากจะได้เขาอยากได้คุณไงแล้วคุณก็จะได้แต่การที่ได้แล้วเนี่ยมันเป็นแค่ การเริ่มนะคะหลังจากนั้นแล้วน่ะยังไงต่อ พจน์มีพูดไปเยอะแยะ ในช่องพจน์นี่แหละ ใครฟังแล้วได้ประโยชน์ก็ดีใจด้วยใครฟังแล้วฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจก็ขอบคุณที่มาฟังใครฟังแล้วน่ารำคาญนะป้าพูดอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่เป็นไรขอบคุณที่มาฟังเหมือนกันขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นั่งสบายไปไหม <laughs>